โอเค อ่าอันนี้เป็น นักเรียนรถขนส่งชนิดสามนะครับ เรียนกับผมวันนี้วันแรกเนาะนะแนะนำตัวหน่อยพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่ออุทัยครับผม
อุทัยเนาะมาจากจังหวัดไหนเอ่ย
อ่าจังหวัดหนองคายครับผม
หนองคายโอ้มาไกลนี่จังชื่ออะไรครับ
อ่าชาญชัยครับ
ชันชัยเนาะจังหวัดนะครับ
ปราจีนบุรีครับ
ปราจีนโอเค มาจากไหนครับ
ทศพรครับ มาจากบางปะกงครับ
อ๋อมาจากบางปะกงใกล้ๆนี่เองนะครับโอเค
ครับผม
วันนี้เรียนวันแรกเนาะ วันแรกนะครับ โอเคเอ่อเรียนนานยังครับท่านี้ นานยัง
เรียนครับผม
เพิ่งเรียนเนาะเพิ่งเรียนไปเมื่อกี้เองเนาะขับได้ยังครับ
อ๋อก็
พอได้เนาะเดี๋ยวผมจะให้ลองขับให้ดูเนาะว่าทักษะที่เรียนไปอ่ะเรียนเป็นไงบ้างนะครับ
พอได้ครับผม
แล้วก็เรียนยากไหม
ก็ไม่ยากครับผม
ไม่ยากเนาะเข้าใจง่ายเนาะ
ครับผม
โอเคอ่ะขอหนึ่งคนนะครับทำให้ผมดูหน่อยอ่ะเชิญเลยครับ โอเค อ่านี่ก็เป็นบรรยากาศการเรียนนะครับ ขับรถนะครับขนส่งชนิดที่สาม ของครูนัยนะครับ วันนี้มีโอกาสได้มาทำคลิป ให้ เอ่อผู้ที่ติดตามได้ได้ชมอีกรอบหนึ่งนะครับท่านี้เป็นท่าการขับรถเดินหน้าถอยหลังทรงตรงนะครับ นักเรียนที่มาเรียนกับผมเนี่ยก็ เอ่อ ใช้เวลาเรียนไป <laughs> ไม่ถึง ยี่สิบ นาทีนะครับ สามารถขับท่านี้ได้ละนะครับ เดี๋ยวให้เขาดูเดินหน้าในช่องแคบนะครับ โอเค ตอนนี้จะเป็นครูท็อปรูปหล่อนะครับ ยกมือทักทายนักเรียนหน่อยโอเค ครูท็อปรูปหล่อนะครับ อ่าเป็นท่าเดินหน้าของทรงตรงนะครับสำหรับนักเรียนรถขนส่งชนิดที่สามนะครับ โอเค เป็นท่าสอบนะสำหรับการขอใบอนุญาตขับขี่รถขนส่งชนิดที่สาม นะครับ กติกาท่านี้ต้องเดินหน้าให้สุดถอยหลังให้สุดนะครับ แล้วก็ ระหว่างที่เดินหน้าอยู่ในช่องเนี่ยนะครับรถจะต้องไม่หยุดอยู่กับที่นะครับ แล้วก็ไม่เบียดไม่ชนหลักนะครับถอยให้ตรงนั่นเองนะพูดง่ายๆนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ต้องไม่ดับนะครับ อันนี้เดินหน้าเสร็จละต่อไปถอยหลังนะครับ ผมจะถ่ายตอนถอยหลังให้ดูว่า เป็นไงบ้างตรงไหมนะครับนักเรียนผมนี่ไม่เคยขับนะครับ อ่าเรียนแค่ไม่ถึงยี่สิบนาที สอนง่ายอธิบายเข้าใจง่ายนะครับ ถอยมาแล้วอันนี้บรรยากาศสดๆของโรงเรียนสอนขับรถเซฟดีไดเวอร์นะครับ ใครที่สนใจจะเรียนก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ฝาก ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กด subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับครูนัยสอนขับรถด้วย โอเค ถอยมาแล้วนะครับ ไม่มีเบียดไม่มีชนนะครับล้อไม่หยุดหมุนเลยนะครับ โอเค เยี่ยมครับ อ่า เรียบร้อย โอเค